สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Code Seven นะครับ วันนี้เราก็อยู่เกม Naraka: Bladepoint กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมจะมาทำบัตรผ่านนะครับ กระจกใสนะ เออนะครับ เดี๋ยวจะพาทำนะครับ วิธีการทำแบบง่ายๆนะไม่ต้องเสียกุญแจฟรีหรือว่าเหรียญฟรีนะครับ โอเค มาผมซื้อก่อนเลยแล้วกันนะครับปลดล็อกเสร็จแล้วก็กดรับชุดไปเลยนะครับ ผมต้องซื้อก่อนนะ ผมยังไม่ได้ซื้อนะครับ โอเคได้ของเยอะแยะเลยนะครับ ผมจะทำให้มันถึงเวลสิบห้านะ เออ แล้วก็ ไปถึงเวลเจ็ดสิบนะครับ ของที่อยากได้จะอยู่ตรงแถวๆนั้นนะครับ เออ ส่วน ไอ้หลวงพี่เนี่ยผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะ ผมไม่ได้เล่นนะครับ โอเค นะ วิธีการทำนะครับ อันดับแรกนะครับผมให้เราดูก่อนนะครับว่า quest ของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ นะมาดูของสัปดาห์ที่หนึ่งกันนะครับ ไล่ไปเลยนะครับ ใช้ปืนใหญ่นะครับ ชนะศัตรูครบสองคนนะครับ ภารกิจไหว้นะครับอ่ะเก็บสลามบัวหิมะแปดครั้งนะครับ ใช้ฮาดิหรือจี้อิงอิงนะครับ สร้างความเสียหาย สองหมื่นห้าพัน แต้มนะครับ ครับ เราจำอันนี้ไว้เลยนะครับ หรือว่าถ่ายรูปไว้นะครับผม <laughs> เออนะจำอันนี้ไว้ไอ้ส่วนทีมเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปเล่นกับเพื่อนนะครับ ไม่ต้องสนใจนะครับทำอันที่ง่ายๆก่อนนะครับ อ่ะต่อไปครับผม วิธีการอ่าเข้าเล่นนะ เออ วิธีการเข้าเล่นนะครับ นี่นะครับ ให้มาเข้าเล่นตรงนี้นะครับ โหมดฝึกหุ่นนะครับ จะช่วยให้เราทำ quest ของบัตรผ่านได้ดีมากนะครับ ผมจะเสร็จไวมากนะ แบบแป๊บเดียวเสร็จนะครับ เออ นะ ไปแบบเดี่ยวเลยครับ ง่ายๆนะ เลือกง่ายนะครับ หุ่นหุ่นง่ายนะครับ อย่าไปหุ่นยากนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยว quest เราจะไม่เสร็จนะครับ ไปเลยครับ แล้วก็ดูตรงนี้ด้วยนะครับ ใช้อาวุธระยะประชิดสร้างความเสียหาย สองพัน นะครับ เคลื่อนที่ สองพัน นะครับ โอเค นะ เราสามารถเข้าไปดูในเกมได้นะครับ quest พวก quest ประจำวันพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อืม นะครับ ก็มาดูกันเลยนะ สำหรับบัตรผ่านเนี่ย
冬が近づき、花のように
ผมขอเลือกตัวก่อนนะครับจี้อิงอิงครับอยู่ไหนว่า
医者としていつでも親身。
私を知らない？
冬が近づ
すべての汚れを切り尽くす。
จี้อิงอิงจี้นี่นี่นะครับ นี่ครับ
恐怖。
เราต้องใช้ตัวนี้นะครับ อ่ะ อันนี้บอทเขาลงกันไปแล้วนะครับ โอเค เราเลือกไปก่อนนะ แล้วก็มาดูตรงนี้นะครับ เรา รับเลยครับ อันไหนเอ่ย ใช้สลิงเคลื่อนที่ สามร้อย เมตร อันนี้เคลื่อนที่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรนะครับ โอเค อันนี้เป็นการเคลื่อนที่อย่างเดียวเนาะ เออ ผมว่า เอาไปเลยครับ มันไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ใช้สลิง สามร้อย เมตรครับ กดรับไปเลยนะครับ ยังไงเราก็เคลื่อนที่ได้อยู่แล้วครับ บอทง่ายจะตายนะ แล้วพาทำแบบรวดเร็วเลยนะครับ เออ เวลาทำ quest พวกบัตรผ่านนะครับ เออ ให้มาลงกับ bot นะ เพราะว่า quest อ่า ตรงเนี้ย quest ใน map ที่เรารับอะครับ จะได้ไม่ fail นะครับ แบบเราอาจจะโดนฆ่าก่อน หรือว่า โดนรุมกระทืบตายก่อนนะครับ quest จะไม่เสร็จเอานะครับ แล้วเราจะเสียเหรียญฟรีนะครับ เหรียญที่ใช้กดรับ quest นะ เออ ค่อนข้างมีคุณค่านะครับผม <laughs> เหรียญนี้ค่อนข้างแบบมีมีแบบ เอ่อ มูลค่านะครับ เออ มันช่วย up level บัตรผ่านของเราได้ดีมากนะครับ พยายามมาลงกับ bot นะ เออ แบบว่างๆนะครับ แบบไม่อยากเล่นกับคนอะไรอย่างเงี้ย
有縁は集まらない。
ไม่อยากเล่นกับคนก็มาลงกับ bot นะครับ เรารีบเก็บของก่อนดีกว่านะครับ นี่ครับ เราพยายามใช้สลิงนะ เออเขาให้ใช้สลิงอ่าสามร้อยเมตรนะครับ แล้วก็เคลื่อนที่ไปด้วยนะครับ อ่ะ เก็บสลิงเยอะๆครับ ไป นี่ครับ เดี๋ยวพอเราเสร็จ quest เนี่ย เราทำอะไรเสร็จเนี่ย แล้วก็
使い勝手が良さそう。
เราก็ค่อยไปตายแล้วก็ออกนะครับผม แล้วก็มาเริ่มใหม่นะครับ เฮ้ย ได้อาวุธทองด้วยว่ะ ไปครับ อ่ะ นี่เดี๋ยวเรา เตรียมตัวจัดการกับ bot เลยนะครับ นี่ครับ อยู่ใกล้ๆครับ อยู่ใกล้ๆ bot ง่ายๆครับ bot bot แบบระดับง่ายครับไม่ parry เราอยู่แล้วนะครับ
回線が早まっえい。
อ่ะ ไป
その刀が泣いている。
นี่ครับแป๊บเดียวโอเค แล้วก็เขาบอกให้ใช้ เอ่อ ปืนใหญ่ใช่ไหม ปืนใหญ่ฆ่าศัตรูใช่ไหม ในส่วนของปืนใหญ่เนี่ย ถ้า ลงแบบแรงไม่ได้นะครับ ให้ไปลงแบบพวก เอ่อ หมวดไอ้นี่นะ หมวดอะไรนะ หล่อหลอมไร้ขีดจำกัดนะครับ มันจะช่วย มันจะช่วยทำ quest ได้ง่ายมากนะครับอันนั้น
用心するに越したことはない。
เออ เราปืนใหญ่ไปหลอยยิงเขานะครับ <laughs> ไปหลอยนะครับ ไปหลอยนะครับ อย่าไปเอาไปสู้นะครับ แบบไปแจมเขาอะไรเงี้ย น่าจะสู้ได้กว่านะครับ โอเค อย่าลืมเก็บสลิงนะครับ เราต้องใช้สลิงในการทำ quest นะครับ เอ้า ไม่ขึ้นนะครับ ไป เก็บ งึบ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  บอกให้เก็บสละใช่ไหม สละกับอะไรนะครับ อ่ะ เราพยายามทำ quest ของเหรียญให้มันหมดก่อนนะ แล้วเราค่อยไปทำ quest ในไอ้นี่นะครับ ในภารกิจ อ่า บัตรผ่านนะครับ
使い勝手が良さそう。
quest ของเหรียญก็คือ quest ที่เราเพิ่งรับมาเมื่อกี้นะ จาก map นะครับ เออ จากแผนที่นะ เนี่ย เราสลิงให้ครบ แล้วก็เดินให้ครบ หนึ่งพัน ห้าร้อย นะครับผม เคลื่อนที่ครบ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปตายนะครับ <laughs> เออ ไม่ต้องซีเรียสนะ ทำ quest เนี่ย แบบบางคนแบบมาซื้อบัตรผ่านแบบช่วงเวลาสุดท้ายแล้ว อู้ย ไม่ทันแน่เลย แบบทำ quest ไม่ทันแน่เลย ไม่ต้องกลัวครับนะ ถ้าตราบใดที่คุณยังเก็บสะสมไอเหรียญทำ quest ไว้นะครับ ลงอันนี้แป๊บเดียวก็ได้ครับ นะครับมามา เคลื่อนที่ดีกว่าเราถึงใกล้ถึงเวลาที่จะต้องไป นี่ละ ไปฆ่าตัวตายนะครับผม <laughs> เมื่อกี้จี้ยิงเขาใช้เอ่อโจมตีไปถึง สองพันห้าร้อย หรือยังไม่รู้นะครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเรามารอบหน้าได้นะครับเออแล้วก็ภารกิจไหว้เรามีภารกิจไหว้นะครับถ้าเจอก็รับไว้เลยนะครับอ่ะไปไหว้ก่อน ว่าเราขาดภารกิจไหว้อีกอันหนึ่งนะครับ ไป
ね。
เป็นเอ่อนี่คือแบบการทำ quest แบบเร็วมากไม่ต้องซีเรียสนะไม่ต้องกลัวตายด้วยนะครับ ปกติแบบ เอ่อไปเล่นแบบพวก rank mode อะไรเงี้ยเพื่อนผมอาจจะชอบ รับ quest มานะครับรับ quest จากเหรียญมานะครับแล้ว
殺生の時間よ。
ก็พากันไปตายนะครับ quest ไม่เสร็จนะครับ <laughs> เสียเหรียญฟรีนะครับเออแต่ ถ้าเรามาลงกับ bot เนี่ยยังไงก็ผ่านครับไม่ไม่ต้องกลัวครับยังไงก็ผ่านครับเออนะเลือก quest ดีๆมานะผมถ้าไม่ถูกใจ quest ไหนก็กด reset เอาใหม่ได้นะครับ มาไป ครับเราใกล้แล้วครับเราจะจุดหมายที่เราต้องต้องไปนะครับ เอ่อตรงไหนว่า แถวนี้ปะแถวแถวนี้นะครับแถวแถวนี้นะครับเออต้องไปแถวแถวนี้นะครับจุดหมายที่เราต้องไปนะครับ
あそこよ。
ตอนนี้เราก็ยังไม่เจอบอทเลยนะ เออตอนนี้เราก็ยังไม่เจอบอทเลยนะครับ บอทอยู่ไหนเอ่ยบอทเขาจะ warp มาหาเราเลยนะครับเราไม่ต้องวิ่งหานะเพราะว่าเขา อ่ะได้ยินเสียงแล้วครับตอนนี้ quest เราเสร็จแล้วนะเราก็ถอดอาวุธให้เขาตีถอดอะไรเขาตีเลยนะครับ
暗闇は満ちた。
開戦が早まった。
ถอดเลยครับ เดี๋ยวเราก็ตายครับผม ไป
やばい。
อ่ะไปเลย เฮ้ยเดี๋ยวผมเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
我に迷いなし。
จบครับผมรออีกแปดสิบวินะ เรารอแปดสิบวินะครับเราไม่ต้องไปเกิด โอเคเดี๋ยวเราก็คิดเองนะครับ หรือว่าใครจะไปเกิดแล้วก็รีบไปตายก็ได้
すべてが破壊されるのをとくと見よ。
โอเคเพราะว่า มันมีวิธีเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะทำให้เราแบบขีดได้ไวอยู่นะ แต่ตอนนี้นะครับไม่เป็นไรครับเราทำภารกิจเสร็จแล้วนะภารกิจเหรียญนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าเหรียญเหรียญที่ผมพูดถึงเนี่ยมันคือเหรียญอะไรนะครับเออ เดี๋ยวขอแบบจบเกมนี้ก่อนนะครับ นี่นะครับถ้าเกิดเราวิ่งมานะครับตรงถึงจนถึงตรงนี้ครับเราจะเจอกับดักนะครับเออเนี่ยกับดักไอ้รถไอ้ลูกกิ้งล้อเนี่ยล้อเนี่ย หรือว่าตรงนี้ก็มีเหมือนกันครับที่เป็นล้อนะครับผมเออเนี่ย เรามายืนตรงนี้ก็ได้ครับถอดเกราะถอดอะไรให้หมดนะครับแล้วก็ให้มันชนครับแล้วเราก็จะเรียบร้อยครับผม <laughs> เออนะ ทำ quest เสร็จนะครับ แล้วก็ออกครับผม เออ แป๊บเดียวนะ quest ของเราแป๊บเดียวนะครับ แล้วก็มีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือการเพิ่ม เอ่อ เพิ่มเปอร์เซ็นต์หรือว่า อี เอ็กซ์ พี ของบัตรผ่านเรานะครับ ให้มันเยอะขึ้นก็คือไปกด buff นะครับ กด buff ก็คือ buff ที่แจกในกับ อ่า buff มันจะมี buff แจกตามกิจกรรมครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่าผมมีหรือเปล่านะ เดี๋ยวผมไปดูก่อนนะครับ อ่ะ อันนี้ quest เราก็เสร็จแล้วนะครับ โอเค ไปครับ นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ว่าเราได้ อี เอ็กซ์ พี ของบัตรผ่านเนี่ยเท่าไหร่นะ เออ อย่างน้อยก็ต้องเลเวลหนึ่งนะครับ เลเวลหนึ่งเต็มๆนะครับ มาครับ มาครับ อ่า มามามา เอา นี่นะครับ เห็นไหมครับ ได้มา หนึ่งพันสามร้อย แต้มนะครับ จากเหรียญของเรานะครับ ที่เรา เอ่อ กดรับ quest ไปนะครับ นี่ครับ ขึ้นเลเวลสิบเอ็ดแล้วนะครับ แป๊บเดียวในเวลาสั้นนะครับ แล้วก็อย่ามาลืมทำ quest รายวันด้วยนะครับ ตรงนี้นะ ช่วย เอ่อ เพิ่มได้เหมือนกันนะครับ อ่ะ ต่อไปครับ กดรับไปก่อนนะครับ แล้วก็ไปส่งภารกิจนะ ภารกิจไหว้ของเราเสร็จแล้วนะครับ นี่หมดแล้วนะครับ เออ ภารกิจไหว้ขึ้นอีกแล้วใช่ไหม เลเวล อ่า เลเวลของเราขึ้นนะครับ อ่า นี้เก็บสลากกับบัวหิมะแปดครั้งครับ มันหาค่อนข้างยากนะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราจะไปใช้จิ้งอิงต่อนะครับผม เออ อ่ะ ไปต่อเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูนี่ก่อนนะครับ เหรียญนะครับ เหรียญที่ เอ่อ ประจำซีซั่นนะครับ ก็จะเป็นเหรียญแบบนี้นะครับ ที่เอาไว้รับ quest ใน map นะครับผม เออ นะ เอาไว้รับ quest ใน map นะครับ มันจะหมดอายุ เอ่อ เดือนสี่วันที่สองนะครับ รีบใช้ให้หมดนะครับ <laughs> เออ รีบใช้ให้หมดนะครับ รีบเอาไปทำ quest นะครับ แล้วก็ อ่า ไหนว่าใบคูณนะครับ ใบคูณ จะมีใบ อี เอ็กซ์ พี อยู่นะ อันไหนเอ่ย อ่า นี่ครับ โบนัสสมบัติลับนะผมจะได้ค่า อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นนะ อ่า เดี๋ยวผมใช้แบบห้าครั้งให้ดูแล้วกันนะครับ แบบห้าครั้ง แบบห้าครั้ง อ่า ห้าครั้งของผมเนี่ยจะได้ อี เอ็กซ์ พี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็คือสมมุติว่าเราลงไปนะครับ แล้วเราทำ quest อะไรเสร็จนะครับ เราก็จะได้โบนัสสมบัติห้า อ่า สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เออ ไม่รู้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวลองใช้ดูนะครับ นี่นะครับ ครับ buff ก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ นี่นะครับ buff จะขึ้นตรงนี้นะ โอเค ไป ผมว่าเราไปกันต่อดีกว่า ผมต้องการให้มันขึ้นเยอะๆนะครับผม ไปครับ ทำพวกเหรียญให้มันหมดก่อนนะครับ เออ นะ เราไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ เข้าไปทำเรื่อยๆครับ แป๊บเดียวเสร็จ แป๊บเดียวเสร็จออก แป๊บเดียวเสร็จออกนะครับ ไม่ต้องไปอยู่นานครับ เสียเวลานะครับ สู้กับบอทไม่ได้อะไรนะครับ <laughs> สู้กับบอทไม่ได้อะไรนะเออได้แค่
冥府の鬼火は
quest นะครับ
永遠に燃え盛る。
โอเค อ่ะ เราใช้จี้หญิงต่อนะครับ เพราะว่าเรามี quest ที่จะต้องทำนะ เดี๋ยวเรากดลงไปก่อนนะครับ แถวๆนี้ก็ได้นะ แถวๆนี้ ใช้อาวุธระยะไกลสร้างความเสียหายนะครับ ถ้าเราไม่ชอบ quest นี้นะครับ กดรีได้หนึ่งครั้งครับผมอ่าชนะอ่าคนในเกมนะครับผมหนึ่งคนนะ เรากดรับไปเลยครับผม แล้วก็ ไปยังพื้นที่นะครับภูเมดนะครับอ่าได้รับอาวุธหรือเกราะสีม่วงหนึ่งชิ้น อ่าเดี๋ยวเราดูแผนที่ก่อนนะครับ ตรงไหน อ๋อ ตรงนี้นะครับ โอเค กดรับไปเลยนะครับ แล้วเราก็รีบไปกดลงใหม่นะครับ <laughs> แถวๆนี้นะครับ เออ นี่นะ เขาให้มาหาของแถวๆนี้นะครับ สำหรับการกดรับ quest ในแมตช์นี้นะครับ ก็จะใช้เหรียญทั้งหมดสี่เหรียญนะครับ มันจะมีบอกอยู่ตรงตอนที่เรากดรับ quest นะครับว่า อ่า quest นี้ใช้กี่เหรียญ quest นี้ใช้กี่เหรียญนะครับ ลองสังเกตดูได้นะครับ ถ้าใครดูไม่ทันนะครับ ย้อนกลับไปดูคลิปนี้ได้นะครับ ก็จะพาทำแบบรวดเร็วเลยนะ คือแบบมันมันขึ้นง่ายมากเลยนะครับแบบถ้าใครแบบทันนะไม่ต้องกลัวเสียเวลา ไม่ต้องกลัวเสียเหรียญไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะครับทำกับบอทนะครับเออแนะนำให้ทำกับบอทเท่านั้นนะครับ <laughs> จะไวที่สุดแล้วนะครับ โอเค ไปครับไปครับ ถ้าไปทำกับคนเนี่ยโอ้เราไม่เสร็จหรอกครับนะเอาชนะหนึ่งคนเนี่ยไม่รู้ว่าจะชนะได้หรือเปล่า เพราะว่า ในแรงค์เนี่ยคนโหดๆเขาเยอะนะครับ อ่านี่ไง quest เราได้ไหม เก็บอาวุธม่วงมาหรือเปล่าเมื่อกี้อ๋อไม่ใช่นะครับ เออถ้าไปลง rank เนี่ยครับเราชนะยากนะครับโดน parry อาจจะแบบเรียบร้อยนะครับผมขิดนอนบ้านนะครับเออกับล็อบบี้แน่นอนนะ ก็แนะนำนะครับอันนี้เป็นผมก็จะมาบอกนะครับวิธีทำที่ง่ายที่สุดนะครับ โคตรง่ายนะครับผม <laughs> เออบางคนนะครับอาจจะไม่รู้นะเออเล่นมาตั้งนานแล้วอาจจะไม่รู้ว่ามันทำกับบอทได้นะครับแต่บางคนแบบเอ้ย มันทำกับบอทได้นี่หว่านะครับอาจจะรู้มาแล้วนะครับผมก็มาบอกอีกทีนึงนะครับให้รู้ๆกันไว้นะครับสำหรับแบบใครเป็นผู้เล่นใหม่นะครับอะไรอย่างนี้นะครับ เออแบบซื้อ part มาแต่แบบอยากเก็บเวล part ไวๆนะ เออนี่เลยครับนะเล่นกับบอทนะแป๊บเดียว ไม่เกินสิบนาทีก็เสร็จแล้วครับหนึ่ง quest เออ อ่ะเดี๋ยวผมหาอาวุธม่วงก่อนนะครับยังหาไม่เจอเลยนะครับ
これは使える。
เอ้าเจอของทองแทนนะครับเป็นเจ็ดทองนะครับแต่ไม่นับนะครับเพราะว่านับเกาะ มาแล้วนะครับ
使い勝手が良さそう。
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วนะครับได้แล้วนะครับ โอเค quest เราเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เหลือเอาชีวิตหนึ่งเออ เขาเรียกอะไรเหลือสู้หนึ่งคนนะครับผมได้ยินเสียงอยู่เมื่อกี้นะครับ อ่ะมาแล้ว
そいつの寿命もここまでよ。
ตีตี ตี เรากด <coughs> ตีรัวๆไปเลยครับเพราะว่าบอทเนี่ยมันไม่ parry เราอยู่แล้วครับ
さあ、その刀が泣いている。
นะเพราะมันเป็นบอทง่ายนะครับ แต่ถ้าเป็นบอทระดับกลางระดับยากอย่างนี้นะครับ บอกเลยนะครับ มีโอกาสตายแน่นอน
これは使える。
โอเค เฮ้ย นี่นะครับ เรามีปืนใหญ่ เออ เรามี quest ปืนใหญ่อยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเก็บที่ซ่อมอยู่นะครับ บอกให้เอาปืนใหญ่ชนะศัตรูสองคนนะ โอเค มาครับ เดี๋ยวผมจะทำเลยแล้วกันนะ ให้มันเสร็จทีเดียวนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ เดี๋ยวหา quest ป้ายม่วงนะ มันจะมี quest ป้ายม่วงอยู่นะครับ อืม นี่ไง quest ป้ายม่วงครับ <laughs> เออ quest ป้ายม่วงจะชอบเกิดที่เดิมนะ <laughs> ไม่รู้เป็นไรนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราตีให้เขาเลือดน้อยๆนะครับ แล้วก็ปืนใหญ่ยิงนะครับ
やるわね。いや。殺生の時間よ。
อยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะ
た、うん。
ครับ แล้วก็ปืนใหญ่ยิงครับ ปัง ครับ เรียบร้อย ยังไง
その刀が泣いている。
นี่ครับ เออนะ ทำง่ายครับ quest
武器は直した。
ไม่ยากครับ ไม่ยาก ผมทำได้ ทุกคนก็ทำได้ครับ <laughs> เออ
武器は直した。
จำไว้เลยครับ quest ไหนที่ผมทำ เออ quest ไหนที่ผมทำได้นะครับ ทุกคนก็ทำได้นะผม เออ เสียงหลงอีกแล้วนะครับ มา เราก็ไปเดินหาหาป้ายต่อนะครับ ผมก็จำไม่ได้แล้วนะ ป้ายมันอยู่ตรงไหนบ้างครับ ป้ายม่วง ป้ายอะไรนะครับ มันจะเกิดแบบที่เดิมนะครับ เดี๋ยวขอเก็บพวกผลไม้ก่อนนะ เผื่อมี quest ให้เก็บนะ อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย เราก็เดินหาเลยนะครับ เดินหาเลยป้ายเป้ย อ่ะ เออ มันมีป้ายอยู่ตรงนั้นนะ ผมจำได้แป๊บนึง เดี๋ยวขอเดินไปดูก่อนนะ ไม่รู้ว่ามันจะเกิดหรือเปล่าป้ายเนี่ย ป้ายม่วงนะครับ
暗闇は満ちた。
ถ้าเจอนะครับ ให้กดรับไว้นะ เพราะว่ามันจะบอกตำแหน่งศัตรูของเรานะครับ ตำแหน่งที่อยู่ใกล้ๆนะ มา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 โอเค อยู่ไหนวะ มันจะไม่มีนะ ป้ายม่วงตรงนี้นะครับ อ่ะ ไม่มีไม่เป็นไรนะ เราก็
すべてが破壊されるの
เดินต่อไปครับเดินต่อไป
をとくと見よ。
จนกว่าจะเจอนะครับ เดี๋ยวก็เจอนะ เดี๋ยวก็เจอ เดี๋ยวก็เจอ บอทมันจะมาเกิดใกล้ๆเรานะครับ ชอบมาเกิดใกล้ๆเรานะ ไม่รู้เป็นไร เดี๋ยวฟังเสียงก่อนนะ เก็บไปเรื่อยๆนะ เราเปิดไอ้นี่ไปเรื่อยๆนะครับ พยายามเปิดทุกกองนะ เพราะว่าได้ของจากกิจกรรมด้วยนะครับ ดูก่อนดูก่อนอยู่ตรงไหน เดี๋ยวเราวิ่งมาแถวๆนี้นะครับอาจจะเจอนะเดี๋ยวไปยืนรอเขาตรงนั้นนะครับเพราะว่า
あそこよ。
เหมือนบอทจะเกิดเป็นเวลาหรือเปล่า เออ ปะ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  เดี๋ยวก็มานะบอทเดี๋ยวเดี๋ยวบอทก็มาเดี๋ยวมาเกิดแน่นอนนะบอท วิ่งไปครับวิ่งไปเราเตรียมเราเตรียมที่จะกลับล็อบบี้นะครับ <laughs> เราต้องเตรียมที่จะกลับล็อบบี้นะครับเออตรงนี้นะ อ่าเดี๋ยวรอรอบอทมาก่อนนะครับรอบอทมาก่อน ว่าเราจะต้องทำ quest ปืนใหญ่อีกอันหนึ่งครับนี่ก็ได้นะอันนี้ก็ได้นะเออนี้แหละมาเรียกบอทนะครับตัวเรียกบอทที่ดี ป้ายม่วงเนี่ยจะเป็นตัวเรียกบอทที่ดีนะครับพอเรากดป้ายม่วงปุ๊บบอทมาเลยนะแต่เราหาป้ายม่วงไม่เจอนะครับเราเจอป้ายแดงนะนี่ไงมาแล้ว มาแล้วครับเขาสู้กันอยู่ข้างล่างนะสองคน โอเคเดี๋ยวเราปืนใหญ่ช่วยเขายิงเลยนะ
すべては闇に。
โอเคได้แล้วครับหนึ่ง แถมครับแถมเดี๋ยวไม่เสร็จอ่ะเรียบร้อยนะครับตอนนี้ quest เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ถอดของถอดอะไรเรียบร้อยนะครับมา ยืนรอครับยืนรอ <laughs> ยืนรอรถชนนะครับ อย่า ปากโอ้โหครึ่งหลอดนะครับตายครับผมทีเดียว
回線が早い。ああ。
<laughs> รู้เรื่องนะ เออ แป๊บเดียวนะครับตายเดี๋ยวเราลงไปเกิดแล้วขึ้นมาตายอีกรอบนะครับจะไวกว่านะครับ เออโอ้ง่ายครับแป๊บหนึ่งเดียวเองครับทำ quest แป๊บเดียว ใช้เวลาไม่เกินสิบนาทีครับนะ
もう一度。
ต่อแมตช์หนึ่งนะครับ ถอดก่อด้วยครับมา เอื้อเอื้ออ้าวไม่ตายเหรออะไรวะ ไปครับยืนรอตรงนี้นะครับผม เราวิ่งไปหาเลย
や。
หลบ เอื้อหาย แค่นี้ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูโบนัสกันดีกว่าว่าเราได้โบนัสเท่าไหร่นะเพราะว่าบวกโบนัส สองร้อยเปอร์เซ็นต์ มา โอ้ค่าไปสี่เลยนะครับ โอ้ได้พันสี่เลยนะเออ โบนัสอ๋อโบนัสนะครับโบนัสสองร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเราจะได้จากการเข้าไปเล่นนะครับ อ่าสมมติว่าเราเข้าไปเล่น เนี่ยในแมตช์แมตช์หนึ่งเนี่ยเราใช้เวลากี่นาทีนะมันจะบวก ค่า พาร์ทขึ้นมานะครับเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วมันก็จะคูณเข้าไปอีกนะครับนี่ครับโบนัสโถพิพากษา โอเค ประมาณนี้นะครับเออนะแล้วก็ quest รายวันเราก็เสร็จด้วยนะครับ เนี่ย อันนี้คือผมเล่นไปสองเกมครับเลเวลสิบสามแล้วนะครับเออจากเลเวลสิบของเรานะขึ้นมาสิบสามนะครับอย่างรวดเร็ว เออเนี่ยใครอยากมาเล่นนะครับเออใครอยากมาทำภารกิจนะครับแต่ มันทำยากนะครับมันก็ไม่ต้องซีเรียสครับไปทำกับบอทนะ ผมก็มาทำให้ดูแล้วนะครับมันทำค่อนข้างง่ายนะครับเออ มา ก็เดี๋ยวผมจะไปทำต่อนะให้มันถึงเลเวลสิบห้านะครับผมเออเดี๋ยวจะไปทำนอกรอบนะครับเพราะว่าผมอยากได้อ่า คอร์สของกระบี่นะครับ <laughs> เออกระบี่นะครับซึ่งผมก็มีอยู่แล้วแหละนะครับไอ้พวก skin กระบี่อะไรอย่างนี้นะครับ เออแล้วก็อันนี้อ๋อนี่กวาดดาบนะเออเดี๋ยวผมจะทำให้มันถึงตรงนี้นะครับกวาดดาบด้วยนะครับ แต่ค่อนข้างใช้เวลานะอาจจะไม่เสร็จภายในวันนี้นะครับอาจจะแบบไปโอ้อีกหลายวันนะครับ <laughs> กว่าจะถึงเลเวลเจ็ดสิบนะค่อนข้างไกลนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็พามาทำ บัตรผ่านกระจกใสนะอ่ายังมีอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะบอกนะครับสำหรับ quest ในบัตรผ่านนะครับที่ให้เอาชนะด้วยธนูนะครับหรือว่าชนะด้วยอาวุธระยะไกลนะครับเอออะไรพวกนี้นะหรือว่าทำ damage ครบ สองหมื่นห้าพัน นะครับแบบเราขี้เกียจลง rank นะ เออถ้าเราขี้เกียจลง rank อะไรพวกนี้นะ ให้เข้าไปทำในนี้นะครับ การหล่อหลอมและขีดจำกัดนะครับอันนี้ทำได้เหมือนกันนะเข้าไปเลยนะครับไม่ต้องสนใจนะครับเข้าไปทำได้เลยนะ quest ที่ใช้เหรียญนะครับเหรียญอันนี้นะครับแนะนำให้เข้าไปทำอ่ากับบอทนะครับผมมันจะขึ้นไวกว่าอยู่แล้วแหละครับถ้าเราทำเหรียญทั้งหมดให้ครบนะเพราะว่าจากบัตรผ่านเนี่ยเขาจะมีรางวัลเหรียญให้ตลอดนะนี่นะครับสองเหรียญบ้างสี่เหรียญบ้างสองเหรียญบ้างครับ เออเราก็ใช้ในตรงนี้ทำไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็บวกกับ การทำ quest ประจำวันให้เสร็จทุกวันนะครับผมเออนะ แล้วก็จะได้ quest รายสัปดาห์ด้วยนะครับที่เราทำครบนะครับผมนี่นะครับ อี เอ็กซ์ พี รายสัปดาห์ที่เราจะต้องทำครบนะ เออเนี่ยเราจะได้เยอะมากเลยนะครับนะผมมาให้ดูนะครับอันไหนว่าอันนี้นะครับอันนี้ นี่นะครับถ้าเราทำเนี่ย มันจะมี quest ประจำวันให้เราทำครบสี่ครั้งนะครับ อ่าพอเราทำครบสี่ครั้งเราก็ได้เจ็ดร้อยห้าสิบ อี เอ็กซ์ พี นะครับแล้วเราก็ได้อีกเจ็ดร้อยห้าสิบ อี เอ็กซ์ พี เพื่อทำครบแปดครั้งนะครับจนถึงสิบสองครั้งนะครับเราก็จะได้อีกนะครับ แล้วก็ได้ทุกวันนะเออเนี่ยดูดิวันละเท่าไหร่นะครับเออพยายามทำให้ครบนะครับแบบวันไหนขี้เกียจเล่นก็ทำแค่ quest ประจำวันก็พอครับผมเออเข้าไปลง quest ประจำวันสักสองเกมให้มันครบนะอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะสำหรับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวขอพอไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับหากคุณผู้ชมหรือว่าเพื่อนๆนะมีคำแนะนำอะไรเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับหรือว่าอยากพูดคุยอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ หรือว่าชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ